ชายหญิงคู่หนึ่งเป็นคู่รัก อาศัยอยู่ด้วยกัน แต่ว่านิสัยแตกต่างกันมากเลย จนคนอื่นคิดว่าเราอาจจะคบกันได้ไม่นาน แต่เราก็คบกันได้มา3 ปีแล้ว ใช่ เราคบกันมา3 ปี และนี่ก็คือ เรื่องราวของพวกเรา
ฮะ นักแสดงชายไล่แฟนสาวไปทำแท้ง เรื่องจริงปะ โคตรแย่เลยอะ ตั้มตั้มดูนี่ดิ นักแสดงชายไล่แฟนสาวไปทำแท้ง โอ้โห คือต้องเป็นคนยังไงวะ คือนี่โคตร ได้ฟังกันบ้างปะ เขาโคตรไม่ชอบผู้ชายแบบนี้เลย
ใจเย็นก่อน เนี่ยข่าว fake news เขาก็ออกมาบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ความจริงอ่ะ
คุยกับใครอะ
คุยกับเธอไง การที่เราจะเสพสื่ออะไรควรศึกษาให้ดีก่อน ไม่งั้นมันจะส่งผลเสียทั้งคนรอบข้างและตัวเรา
เธอ เขาขอโทษ ที่หลังเขาจะไม่ทำอีกแล้ว
Positive Call Out Culture
ตาม ก็ดูไอ้นี่ดิ มาว่าเขาว่าอ้วน ไม่ดูสารรูปตัวเองเลย เป็นใครมาจากไหน
ก่อนเรื่องแค่นี้เอง
เรื่องแค่นี้ คือเข้าข้าง คือนี่แฟนไง
ตั้มไม่ได้คิดอย่างนั้น ตั้มแค่คิดว่าเธอไม่ควรจะสนใจคำพูดแย่ๆในสื่อโซเชียลขนาดนั้นน่ะ คือเขาแค่คิดว่าเธอสวยที่สุดสำหรับเขาอยู่แล้วอะ หมายถึงตอนที่เธอไม่เหวี่ยงอะนะ
เอ้า
Positive Call Out Culture.
อีนี่เก่งเหรอ เก่งให้มันจริงนะ อย่าพิมพ์เก่งอย่างเดียวนะคะ เจอตัวจริงให้เก่งด้วยค่ะ
โพสต์อะไรอะ
ใครโพสต์อะไร ไม่ได้โพสต์
แล้วนี่อะไร
ก็เขามาด่าก่อน นี่ไม่ได้เลิก
ตั้มบอกกี่ครั้งแล้วอะว่าให้คิดก่อนโพสต์อะ
ตาม เขาขอโทษ เรื่องราวของนุชกับตั้มก็มีเท่านี้แหละค่ะ นุชอยากให้ทุกคนมองเรื่องนุชกับตั้มเป็นบทเรียน บนโลกนี้มีผู้คนหลากหลายความคิดเห็นบนโลกโซเชียล แต่ถ้าหากเรายอมลดทิฐิให้แก่กัน และรับฟังกัน ยอมรับในสิ่งที่คนอื่นเป็น ค้นหาความจริงก่อนตัดสินผู้อื่นเสมอ นุชอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาสร้างโลกโซเชียลที่มีแต่พลังบวกด้วยกันเถอะค่ะ อุ้ย ตกใจ นอนไปเลย ไม่ต้อง
Positive Call Out Culture.